มาเทียบกันดูครับ161กับ163 19กับ30ครับโอ้ห่างกัน10พาโลมานี่เป็นสไตล์เครื่องร้อนช้าครับ
อย่างนี้ต้องโดนครับน้องปาล์มหวดไปก่อนครับทั้งซ้ายทั้งขวา
ค่อยๆบิ้วตัวเองครับน้องปาล์ม
มีสิทธิ์รีบใช้สิทธิ์ก่อนนะครับ
แลกแข่งกัน หน้าตายิ้มด้วยครับน้องปาล์ม
โอ้โหหัวต้นขา
ต้องระวังหมัดพาโลมานะครับเช็คระยะดีๆครับ
มีขยับหล่อนะครับพาโลมาลานซ์
หัวแข้งขวาดีครับน้องปาล์ม มันดีครับหมัด 1-2 ใช้ได้ โอ้ยพาโลมามาโดนแล้วครับ โอ้โดนหมัดของน้องปาล์มครับ
ถึงณตอนนี้นี่ดูแล้วน้องปาล์มนี่เร็วกว่านะครับในการออกอาวุธครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าพาโลมานี่เครื่องยังไม่ร้อน
นั่นแหละครับสไตล์เธอครับสาวเบนซินครับ ช่วงนี้ให้น้องปาล์มเผาหัวไปก่อนครับ โอ้เตะมันเลยครับดูครับ
เตะไปด้วยร้องไปด้วยเลยครับ ยกกาสูงสูง อ้าวโอ้โหหัวไปที่ต้นขาครับพาโลมาเริ่มจะมาแล้วครับแข้งขวา
คืน น้องปาล์มก็คืนด้วยแข้งซ้ายครับจิ้มหมัดไม่ถึงครับพาโลมา ดูดีเลยนะครับน้องปาล์มช่วงแรกครับ โอ้แข้งขวานี่มาเรื่อยๆมาทีๆครับ ยังยิ้มได้อยู่ครับ
แหมร่างกายลงทุนเลยนะครับวันนี้พาโลมาอาลานส์ครับ เดินเข้ามา
น้องปาล์มนี่โยกตามจังหวะปีมวยด้วยนะครับ อย่าไปเชื้อเชิญครับน้องปาล์มไม่ต้องพยักหน้าครับพาโลมามาแน่ครับ
นี่ครับมีหวดแข้งขวาครับเบาๆ
นี่ครับเตะได้แล้วก็ยิ้มครับ
เริ่มจะสับไปที่ต้นขาครับบ่อยๆเลยครับ พาโลมาอาลานส์
โอ้โหรอยยิ้มเธอนี่ดูเยือกเย็นและดูอำมหิตมากครับพาโลมา
แบบนี้เขาบอกว่ายิ้มสยองเลยครับ เข้าไปเชื่อว่ายกนี้พาโลมานี่เปิดเกมบุกแน่นอนเลยครับ
เครื่องติดแล้วหรือยังครับโอ้สับแรงขึ้นแล้วครับ
มาแล้วครับ โอ้โหแหลกกับปั้นครับน้องปาล์มนี่ก็ไม่กลัวเลยครับ
โอ้
เข้าไปหวดแข้งขวา โอ้ต้องมาแบบนี้น้องปาล์มต้องต่อยแบบนี้ครับ
โอ้ยแม่หน้าตาเปลี่ยนไปแล้วครับน้องปาล์ม
โอ้โห
แม่
ก้าวเสียบ
ดีครับ โอ้โดนแข้งขวางพาโลมาครับ ต้นขาซ้ายน้องปาล์มนี่เริ่มมีร่องรอยแล้วครับ
โอ้ถ้าแข้งซ้ายหน้าดีดไม่ขึ้นนี่อาจจะเหนื่อยเลยครับ
แล้วดูครับ
ไปอีกแล้ว
ดูครับ โอ้เหมือนกระทิงเลยครับ โจมตีอยู่ตำแหน่งเดิมนั่นแหละครับ โอ้น้องปาล์มจะนิ่งไม่ได้ครับ ต้องเดินบ้างครับ
นี่ก็พยายามต่อยปรามต่อยขู่ไม่ให้พาโลมาเข้ามา แหมบวกหมัดยังไม่ถึง ตอนนี้พาโลมารู้เลยครับว่าจะต้องทำยังไงครับ
เยือกเย็นมากครับ
หวดไปอีกแล้ว
โอ้ชักอาวุธชักไม่เข้าเป้าแล้วครับน้องปาล์ม
แม่สังเกตนะครับซ้ายหน้าเริ่มหายไปแล้วครับน้องปาล์มครับ
ดีด
เตะก็เตะแม่ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่
โอ้ช้าลงไปเลยครับ โอ้ยโดนอีกแล้ว
พยายามสวนเข่าแต่ว่ายังไม่โดน
โอ้
เตะไปก็ติดบังครับ
ชักจะไม่เข้าแล้วครับอาวุธน้องปาล์ม โอ้
แหมประเภทเลือดเย็นใจน้ำแข็งอะไรประมาณนั้นเลยครับพาโลมาครับ ไม่รีบไม่เร่งครับแต่ว่าอาวุธนี่หนักจริงๆ
ขยับขยับ โอ้ย กัดฟันสวนหมัดออกไปครับน้องปาล์ม โอ้ ออกอาการอย่าออกอาการครับน้องปาล์ม
โอ้โหน่ากลัวครับน่ากลัวเลยครับ
ต้องเก็บอาการ
พาโลมา
โอ้ชักมาแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วครับพาโลมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยังไงครับนครสวรรค์ปากน้ำโพ
ไม่เริ่มจะยืนไม่ค่อยอยู่เลยครับน้องปาล์มครับเพราะว่าขาซ้ายนี่เจ็บครับ
โอ้
เนี่ยแทงไปมันก็ไม่เข้าครับ
แล้วดูสายตาพาโลมาจ้องครับ
โอ้โห
โอ้โหสยองจริงครับ
ต้องเปลี่ยนยุทธวิธีด่วนเลยครับน้องปาล์มครับ
โดนอีกแล้ว มันสะสมนี่มันแหม บอบช้ำนะครับ
นั่นแหละครับพี่เลี้ยงนี่พอกวัสลีนไปแล้วครับ
แค่พาโลมาขยับนี่ก็สะดุ้งแล้วครับน้องปาล์ม
โอ้โหจะแทงแล้ว
โอ้ย
พาโลมาจับทางถูกแล้วครับ
พาโลมายันหลักเลยครับ
จับหัวเนี่ย
ดูครับ
มีหยุดซะด้วย
อีกแล้วครับอีกแล้วเอ้าน้องปาล์ม
ไร้ความปราณีจริงๆครับ จากพับนอกสู่พับใน
จะยืน โอ้จะยืนไหวไหมครับน้องปาล์มน่าเป็นห่วงครับ ไม่เปลี่ยนขาด้วยครับ
ใจสู้จริงๆครับสาวจากนครสวรรค์
เข่าลอยครับอ่ะ
โอ้อย่างว่าไปแทนอย่างนี้แล้วขาซ้ายมันไม่มีหลักนะครับขาซ้ายเจ็บ
ยัง มันน้ำหนักมันเบาครับ อ่ะยังเตะด้วยขาซ้ายนี่แหละครับ
ก็พยายามเปลี่ยนการแต่ว่าไม่ถนัดครับกลับมาเหมือนเดิม
โดนอีกแล้วเอ้า
ก็โดนเลยครับ เข้าไปนี่จังหวะนี้มันผิดไปหมดเลยครับในการที่จะแทงเข่าขวา
น้ำหนักมันเบาลงไปครับการออกอาวุธครับเพราะขาหลักมันยืนได้ไม่เต็มขาครับ
กดด้วยหมัดขวาครับ พลบาลาสเริ่มจะมาแล้วครับแม่จะทิ้งซ้ายลำตัวยังไม่มา
ขยับ โอ
โอ้เสียบเข่าครับ
้ยเสียบเข่าหมัดจิ้มลำตัว โอ้ยหายใจแรงหายใจยาวน้องปาล์ม โดนหมัดอีก
โอ้เริ่มปรุงแต่งอาวุธเลยครับมีเป็นหมัดเลยครับ
โอ้ยลำตัวเอ้าลำตัวครับตัวแข็ง
โอ้แต่ว่ายังไม่ยอมนะครับน้องปาล์ม
โอ
โอ้ยสายลำตัว
้ย เสียงดังฟังชัดมากครับ
โอ้โหเข่าซ้าย โอ้เริ่มหยุดนะครับเริ่มนิ่งเลยครับน้องปาล์ม
โอ้ซ้ายลำตัวอีกแล้ว โอ้ย ยังไงครับจะระวังตรงไหนดีน้องปาล์ม
นี่ครับ
โอ้โหถ้ายืนอยู่ครบยกได้นี่ หัวจิตหัวใจนี่สอบผ่านแล้วครับ
เพราะการทรงตัวมันไม่ได้นี่มันทำให้อาวุธอะไรนี่มันเบาไปหมดเลยครับจังหวะมันผิดไปหมด แม่ก็เริ่มจะผ่อนแล้วครับโอ้โห้ดูสิบอกผ่อนก็หวดเลยครับ
โอ ยไม่ผ่อนสิครับ จะไปบอกให้ผ่อนได้ไงครับพลมาบอกเครื่องติดแล้ว
โอ้โหมีหมัดขวากดไปอีก
อ่ะดูครับจะเล่นงานลำตัวหรือขาครับ
แม่จะมีสปาไปครับมาอีกเอ้า
โอ้ยขาอีกแล้วเอา โอ้แต่น้องปาล์มนี่ต้องยอมรับเลยครับ
เอาลื่นครับ
โอ้ย แล้วก็เป็นสาวกระทิงดุครับพาโนมาอารานส์ครับอาศัยความเก่าครับบทเอาชนะสาวดาวรุ่งจากปากน้ำโพไปได้ครับ